เอ อนามัยให้ลูกตอนอายุเท่าไหร่ดีนะ คุณหมอครับ ถ้าเกิดลูกผมอายุหนึ่งเดือนนี่ สามารถใส่หน้ากากอนามัยให้ลูกได้ไหมครับ
ยังไม่ต้องใส่ค่ะ
แล้วถ้าลูกผมอายุหนึ่งขวบใส่ได้ไหมครับ
ยังไม่ต้องใส่ค่ะ
ลูกผมสองขวบแล้วครับ ใส่ได้รึยัง
ได้ค่ะ เด็กๆควรจะเริ่มใส่หน้ากากอนามัยตั้งแต่อายุสองปีขึ้นไปนะคะ
แล้วเราควรใส่หน้ากากอนามัยตอนอยู่สถานที่ใดบ้างครับ
เราควรจะใส่หน้ากากอนามัยให้เด็กๆเวลาอยู่ในพื้นที่สาธารณะค่ะ เช่น ห้าง ตลาด หรือโรงพยาบาล รวมไปถึงการโดยสารรถสาธารณะ เช่น รถบัส รถแท็กซี่ รถไฟ หรือเครื่องบิน เมื่ออยู่ใกล้คนไม่ได้พักที่เดียวกัน และคนที่เสี่ยงการเป็นโรคโควิด สิบเก้า และอย่าลืมเว้นระยะห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร และควรใช้เวลาร่วมกันให้สั้นที่สุดด้วยนะคะ
อืม แล้วหน้าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันมีกี่แบบกันนะ
ก็มีสองแบบไงหนึ่งก็คือหน้ากากทางการแพทย์แล้วก็สองเป็นหน้ากากผ้าครับ
อ๋อ
อุ้ยเธอ คุณหมอแนะนำว่าเราไม่ควรจับแมสบ่อยๆนะ
หึ อ้าวแล้วเราควรเปลี่ยนแมสทุกกี่ชั่วโมงกันน่ะ
นั่นน่ะสิ
ควรเปลี่ยนแมสทุกวัน
อ่ะไปกินข้าวกัน
แมสที่ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ตั้งแต่เมื่อวานทำไมเหรอ
คุณหมอเขาไม่ให้ใช้แมสซ้ำนะ เราควรเปลี่ยนแมสทุกวัน แต่ว่าถ้าเป็นแมสผ้าเนี่ย สามารถซักเอาไปตากให้แห้งแล้วถึงจะเอาไปใช้ใหม่ได้
เอาเหรอโอเค
ครับผมเริ่มแรกนะครับก่อนที่เราจะใส่หน้ากากอนามัยนะครับเราต้องทำการล้างมือก่อนนะครับโดยเราสามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับหรือคือใช้แอลกอฮอล์หรือว่าใช้น้ำและสบู่นะครับ โดยถ้าเราใช้แอลกอฮอล์ในการล้างนะครับเราควรล้างมือให้ได้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับแต่ถ้าใช้น้ำเปล่าและสบู่นะครับควรจะล้างให้ได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วินาทีครับผม โดยขั้นตอนที่สองนะครับเราจะทำการสำรวจความเรียบร้อยของหน้ากากอนามัยนะครับโดยเราจะดูว่าเป็นหน้ากากอนามัยใหม่นะครับที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ โดยขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนที่สามและสี่นะครับก่อนที่เราจะใส่นะครับเราต้องใส่ให้ถูกวิธีโดยที่เรานำด้านที่มีขดลวดนะครับไว้ด้านบนนะครับแล้วก็สองคือ ด้านที่เป็นสีอ่อนนะครับเอาไว้ด้านในครับผม ครับสำหรับขั้นตอนถัดไปสำหรับการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีนะครับเราจะทำการดึงสายนะครับคล้องไปที่หูนะครับ แล้วก็กดแถบลวดนะครับ ให้แนบจมูกนะครับแล้วก็ดึงหน้ากากอนามัยให้คลุมทั้งจมูกแล้วก็ใต้คางครับผม
และการทิ้งหน้ากากอนามัยนะครับ ให้ถอดหน้ากากอนามัยโดยการจับสายคล้องหน้ากากอนามัยและถอดออกมา และพับหน้ากากอนามัยจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ และทิ้งเข้าไปในถุงพลาสติกนะครับ มัดให้มิดชิดนำไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะครับ และอย่าลืมล้างมือหลังจากจับหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
การแนะนำให้ลูกสวมใส่หน้ากากอนามัยสามารถเริ่มได้ด้วยการ ข้อที่หนึ่ง อธิบายว่าโควิดเป็นโรคที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ สามารถแพร่กระจายได้ง่าย ถ้าเป็นโรคนี้จะทำให้หนูๆป่วย และทำให้คนรอบตัว พ่อแม่ พี่ น้อง เพื่อนๆป่วยได้ ดังนั้นเราต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับ ข้อสอง ให้เริ่มใส่หน้ากากที่บ้านก่อน เพื่อสร้างความเคยชินให้ลูก คอยสังเกตดูว่าใส่ถูกวิธีหรือไม่ และคอยชื่นชมเมื่อลูกทำถูก ข้อที่สาม หน้ากากอนามัยมีหลายสี สามารถให้ลูกเลือกสีของหน้ากากด้วยตัวเอง ข้อที่สี่ ต้องคอยย้ำเตือนให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อ